เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะคันนี้รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะรถสวยๆสะอาดกริบเลยนะครับผมชุดสีเดิมนะฮะจากโรงงานนะเป็นสีขาวตัดดำนะฮะสวยๆเท่ๆเลย ตัวนี้เป็นตัวสี่วาล์วนะครับผมท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะฮะ สี clean ๆสวยๆสะอาดๆเลยนะครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมชุดสีคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยครับลูกค้านะแล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมเครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอน ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้คือไม่เยอะเลยนะฮะลูกค้านะ เลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นครับ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ บ้านพร้อมเครื่องใช้งานนะครับ บิดติดมือสุดๆไปเลย อ่า เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ เจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะฮะ ออกใหม่ เก้าหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ แต่วันนี้ผมเปิดเสนอราคาขายเพียง สี่หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมหายไปเกินครึ่งเลยนะ เจ้าคันนี้นะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ